จ้ะ
ยายมันเฒ่าแล้ว มันก็เฒ่าอยู่
อืม
เป็นจะได้มันจะมาเฒ่าแต่แต่ตามย่าเขาบอก ครูอาจารย์เขาบอกว่ากินหลายๆมันก็เฒ่า
ค่ะ พ่อหมอเลื่อน ประชุมวงศ์นะคะ
แข็งแรงเนาะพ่อใหญ่
อยู่บ้านซำเขียน
หมู่ห้าตำบลไพร
ตำบลไพร อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษจ้ะ
ต้องเขียนเขมร
ใช่แล้ว
บ่
ตอนนี้พ่อเลื่อนอายุ แปดสิบเจ็ดแล้ว
แปดสิบเจ็ด
เป็นหมอพื้นบ้าน
เป็นหมอยาสมุนไพรพื้นบ้านนั่นละ
ค่ะ ของของค่ะ ของอำเภอขุนหาญเรานะคะ
เป็นหมอดีเด่นที่
ตอนนี้ เป็นหมอดีเด่นได้โล่ด้วย
ได้รับโล่
อ๋อ เดี๋ยวสักมีโอกาสเดี๋ยวหนูจะได้ไปเยี่ยมบ้าน เดี๋ยวหนูต้องไปเนี่ยแหละ
ไปดิ
ไปสอบถามนะ ไปดูโล่พ่อด้วย
ไป
ดูสมุนไพรพ่อด้วยเนาะ
เออ เออหลายเยอะแยะ
ค่ะ หลายเยอะแยะ ได้เก็บข้อมูลไว้ด้วย
ไปไปดูที่ห้วยห้วยจันทร์มันมีเลย
ห้วยจันทร์ก็มีอยู่ แต่ก็อาจจะไม่สมบูรณ์จ้ะ
ไปขุดไปขุดอันมาใหม่ๆ
เหรอ
อันนี้มันด้นแล้วมันนานแล้ว
เหรอโอ้ โอ้ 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 โอ้
ไปหาใหม่ๆไปหาได้ไหม มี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 ปลาปลาเป็นวะวะอยู่มีไหม
ตัวไหน ยาตัวไหนพ่อ
เอ่อยาที่ว่านี่แหละ เอามาต้มกิน
หนูยังแปลไม่ออกเลย หนูแปลภาษาเขมรไม่ออกเลย
เว้าเว้าภาษาไทยเว้าให้ฟัง
มันกดกระท่อมมัน มันโบ้คือกันเลย
บ่รู้คือกันนะ ต้องแปลใส่กัน
ภาษาเขมรก็ลาวก็
แล้วเลย
ใกล้ๆกันก็ว่าบ่ถือกันดอก
บ่
เออ
เขมรก็ว่าบ่ถือกัน
โอ้
มันเป็นยังไง
เออ
ไป พาไปหา
นี่ นี่ นี่เคล็ดลับ ไม่แก่นะคะ เคล็ดลับ
เออ
แปดสิบเจ็ด ปียังแข็งแรงอยู่
ยังแข็งแรง
แต่ว่าตัวยามันเป็นภาษาเขมรเดี๋ยวจะหา แปลให้ เดี๋ยวมีเวลาโอกาสจะแปลให้
ต้องต้องไปดูต้นเลยไปดูต้นมัน
ทุกๆคนได้รู้ ฮะ ไปดูต้นมันเลย
เออไปดูต้นมัน
อยู่บ้านพ่อ
ไม่มีต้องไปหาโน่น
ที่ห้วยจันทร์ใช่ไหม
ป่า
เออห้วย
หา
โอ
จันทร์
ที่ป่า
้ ที่ป่าห้วยจันทร์
ห้วยจันทร์ก็มีกระท่อมก็มี
บ่
ต้องขึ้นไปทาง
โอ้
ทางบน ภู
วันนี้ยังไงก็ต้องปล่อยเคล็ดลับให้ลูกหลานด้วยนะ แล้วกินยังไงบ้าง เอาไปต้มกินยังไง
ต้มกินเช้าเย็นเช้าเย็นนี่นะ
บ่
เออ เออ
เดี๋ยวจะให้คนที่เขาแปลเขมรแปลให้วันเนี้ย
เออบางทีเขารู้บ้างไม่รู้
ลูกจะขอเคล็ดลับนะวันเนี้ย <laughs> จ้ะ
อ่าเออ
จะขอเคล็ดลับ
นู่น ยาเป็นร้อยๆชื่อ
โอ้ แม่นแม่น
เรียนมาถึง เจ็ดอาจารย์
เอา
มีแต่พระครูทั้งนั้น
โอ้
มีแต่พระครูดังๆ
จ้ะจ้ะ
เป่าเป่าอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องกลัว เมื่อ
เป่า
เป่า ไปยังไม่ถึงออกแล้ว
คุยได้เลยคุยได้เลย
นี่วัดสำโรงเกียรติเนี่ยพระเป็นปอบ
อ๋อ
เพียงแต่เดินตามทางนี่ก็สั่นอย่างนี้
โอ้ว่ะ
พระสั่น
อืมอืม พระสั่น
สั่น
สามารถเป่าแล้วทำให้หายสั่นได้บ่
เป่าแล้วก็มันสั่นพระมันสั่น
จ้ะ
สั่นแล้วก็ให้ลูกศิษย์ไปตามเอา
บอกเขาบอก
ในในบ้าน
อืม
ว่าว่าให้ตาม
เว้าลาวได้เด้อพ่อเด้อ อันใดมันถนัด
ตาม อาจารย์ที่เดินหลังใหญ่บ้าน
อืม
ตามหลังตามถนน ให้มานี่หน่อย
จ้ะ
ไปบอกพระก็บอกว่าให้ช่วยเอาปอบให้ อาตมาออกหน่อย
โอ
อาตมากลัวญาณ
้ จ้ะ
ญาณจนสั่น
สั่นจนสั่น
นี่มันวิ่งตามตัวเขาบอก
บ่
พระบันไดนี่ไง
พระนี่มันโรง
แล้วพ่อ พ่อเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ พ่อเฮ็ดจั่งใดคือเซาสั่นได้
เออเขามัดไว้ มีมีคนมัดไว้นะ
เหรอ
กระทามัดมันตั้งหาก
อืม
มันถูกทางเขา
อืม พ่อ
พระนั้นก็บอกว่าให้ช่วยออกเอาออกให้ด้วย
อือ ๆ ๆ
ผมไม่กล้าเอาออกเลยกลัวกลัวอาจารย์เรนมันผิดกับพ่อตรงนี้
จ้ะ อืม
เขาเป็นอาจารย์เหมือนกันนะ
อืม
เป็นอาจารย์รักษาคน
ค่ะ
นี่ก็ไปเรียนกับเขาด้วยกัน
<chuckles>
ก็เลยพยายบ้านนั้นบอกว่าพระอายไปทำไม ให้ไปเอาเอาปอบออกจากตัว
อ๋อ
อาจารย์เองอาจารย์บอกเองว่าเขาเป็นปอบ
อือๆ
ถ้าไม่บวชกลัวเขายิงตาย
จ้ะ
เขาบอกอย่างนั้น
อืม
อ๋อ ว่าเป็นจริง
อืม
ผู้ใหญ่บ้านว่าเป็นจริง ออกชื่อหลายคนแล้ว
จ้ะ
เลยไม่ได้เอาออกเลยเอาออกรูปพ่อเรนมันว่า
จ้ะ อืม
พูดนั่งสักครู่เดียวก็พ่อเรนเดินมาเลย
อืม
นั่นมาแล้ว
<chuckles>
เพิ่นเป็นปอบบ่ยากนะ
อะไร โอ้สวัสดีสวัสดีเขาว่า
บ่
เออ
อืม
ก็ว่า
คนที่เป็นปอบแม่นบ่
เออก็ว่า เออ อาจารย์ทำไมไปมัดปอบกับพระไว้
เออ เพิ่นว่าจั่งใด
โอ้ผมมัดจะได้เข้าหาอย่างนี้ผมมัดจะได้เข้าลูกหลานคนโตคน ไข่นิดหน่อยก็เข้าชัก
อ๋อ อือ ๆ
ไม่ใช่ไปไปแก้ออกหรือบอกกี่ท่า
อืม
ถามไปแก้ออกหรือบอกบอกไม่ได้แก้ที่ไหนจะรู้พระบอก
จ้ะ
บ่แก้ดอก ผมรู้
จ้ะ
รู้ว่ารู้ว่าอาจารย์เนี่ยเราเป็นเป็นผู้มัด
จ้ะ
แก้ออกกันแล้วแล้ว
อืม
เออมัดไว้ก็หากินไม่ได้ไปไปก็ตายจอยไปจอยไป
คนที่ถูกมัดน่ะบ่
เออคนที่เป็นปอบ
อืม เป็นปอบ
จะได้บ่ จะได้ว่ากระถามัดปอบ
อืม
ฮะ
ใช่ อยากได้อยู่
แพ้ยังไง
โอ้
ไม่ใช่ให้เฉยๆไม่ได้แล้ว
<chuckles> ก็ ก็ไม่ต้องปล่อยก็ได้ <chuckles> เออ หัดอยู่เดี๋ยวหนูปล่อยออกไปในยูทูบได๋
เออ
อืม
ปอบไม่มีด้วยปอบไม่กล้าไม่กล้ามา
จ้ะ เออ
มาไม่ได้ มาแล้วไม่มีแต่ใต้เท่านั้นล่ะเปล่า
เออ เออ ๆ ๆ สมัยพ่อบุญเรืองเพิ่น เพิ่น ก็บ่รู้คาถาเพิ่นจำบ่ได้ค่ะ คาถาไล่ปอบ แต่ว่าเพิ่นมีแต่ยาอิหยังว่านเขียวหั้นแหม
อืม
เอาว่านเขียว
เออ
หวานเขียวให้กิน
มาหยำมาทาให้มันกินให้มันหยังล่ะ
เออ
แต่ว่าคาถาบ่ได้นำเลาเด้อ
เออกระทามัน
แต่ว่าเป็นจั่งใดบ่ได้นำเลา
หวานใจเขียวนี่บ่
ทา
จ้า ว่านใจเขียวน่ะ
ทามันลายกระทา
มันเป็นว่านไล่ปอบจั่งซี้นะ
เออเออ
ทา
ว่านไล่ปอบ
ในบ้าน
อืม
มันเล่นมันเล่นอ้อเล่นแอนสินะ
อืม
มันเอาให้กินมันก็ออกมันก็
อ่ากระทาปอบโอ้แต่ก่อนหลาย
อืม
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีแล้ว
บ่ค่อยมีเนาะเทคโนโลยี
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีดอกเนาะ
เทคโนโลยีมันทันสมัย
มันมี
คน
เนาะ
มันก็ยังมีอยู่ในนิดหน่อยนี่บ้านโพนี่
สมัย คนสมัยตะกี้เพิ่นเรียนเก่ง
บ้านโพ บ้านโพนั่นบ้านใกล้ๆเขาเห็นเดเห็นนั่งมอเตอร์ไซค์เขา
เฮี้ยนเลยบ่
อืม
มันเลยเลยเป็นปอบจั่งซี้
เขาบอก บอกเมื่อยมานี่ก่อน
เรียนนี่แหละเพิ่นเรียนรวยเรียนมีคนตะกี้เนาะพ่อ
อ๋อ
นี่บ้านโพบ้านอยู่ห้วยเนี่ย
ใหญ่
บ่
บ่พ่อใหญ่
ฮะ
คนตะกี้เพิ่นเรียนมีบ่
อ่า
เรียนมีก็กลายเป็นปอบบ่
เพิ่น ฮะ เนี่ย ผู้สนทนานี่ก็หมอ หมอพื้นบ้านคือกันเด้อจ้า
<laughs> ถาม ถามพ่อใหญ่เนาะ
เอา เอา เอาผ้าออกแหน่ ชื่อจั่งใดแม่
แม่สีดาไพอุ้ม
เออไปไปใกล้ๆ
แม่ธิดา ไพอุ้ม
จ้ะ
แม่อายุเท่าใดคะ
อายุหกสิบเก้า
หกสิบเก้า อยู่บ้านใด
บ้านโนนลัดหมู่หก
ตำบลขุนหาญ
ตำบลขุนหาญอำเภอขุนหาญ
นั่นได้ เนาะ
จังหวัด
จ้า
แม่เป็นแม่หมอ อั่น รัก ประเภทใดคะ
เป่าไฟไหม้น้ำร้อนลวกมีเท่านั้นแหละบ่ได้เรียนนะจำเอานำพ่อใหญ่
บ่ อืม บ่
พ่อใหญ่หากำลังสิหมดเลาเมื่อยก็เลยถามว่ามีคนมาถามพ่อใหญ่มีมนต์คาถาหยังแหน่มีแต่มนต์คาถาเป่าผ้าไฟไหม้น้ำร้อนลวกติเลาก็บอกมาไอ้ผู้ถามนั่นบ่ได้
อืม บ่
ครับเวลาอยู่กำลังเมื่อยคนสมัยตะกี้เลาก็บ่ได้เข้าหาหมอหาหยังดอกเลาเมื่อยไปซื่อๆเท่านั้นเอง
อืม
หมดไปเลย
จ้ะ อืม
แต่ก็
ถ้ามีลูกเดี๋ยวได้ออก
ฮะ
ไอ้ย่ากินยาให้มีลูก
ยาไม่มีโรค
ยา
ย่าบ่มีลูก
ยาคนที่ไม่มีลูกนะกินไปมันมีลูก
เอ่อ
โอ้ ๆ อยากได้อยู่ เดี๋ยวสิได้เผยแพร่ให้เขา
เออมัน
เอ่อ
แต่มันต้องมันต้องอายุต่ำๆนะอายุมากมันได้
จ้ะใช่ อายุต่ำต่ำ
อายุ
อายุเพียงสามสิบลงได้
จ้ะๆ
ได้
ๆ
โอ้ยาหังไหม้บ่พ่อใหญ่
ยาไม่
อืมคนบ่มีลูก
ต้องกินเขาไปเกือบต้องกินหลายคนแล้วมีเยอะแยะ
อืม
อืม มีหลานในบ้านที่เป็นครูมันบ่ได้ลูก
พระมาเอาไปให้ลูกหลานเขา
ครูอ้อนะลูกอันนั้นรู้บ่
ฮะ
ถามตาอายุมากแล้วไม่ได้หรอก
ครูอ้อ
บ่มีลูกบ่
มันบ่มีลูก
อืม
ครูอ้อลูกแม่อีนะ
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีลูกกันนะลูกลูกน้อย
น้องอีนะ
ลูกน้อย
ลูกหนึ่งสองอย่างมาก
ดีหม้องใดรู้บ่พ่อ
เออ
ดีหม้องที่ว่ามันบ่ได้แย่งสมบัติกันหลาย ลูกน้อย ถ้าลูกหลายมันก็สิมาซอยสมบัติผู้ละติดติดติด
เออ
แต่ถ้าน้อยมันก็แบ่งได้ผืนใหญ่จั่งซี้นะ เรื่องของเรื่องมันเดะนี่
แม่นแม่น
เรื่องของเรื่องมันเดะนี่
น้อยอยู่แต่
แม่นี่
แต่โรงเรียนแต่มันน้อย มีแต่ครู
<laughs> โรงเรียนน้อยมีแต่ครูบ่
เถียงกันคุมื้อคุมื้อนี่ประชุมกัน
<chuckles> บ่ <laughs> นักเรียนน้อยมีแต่ครูบัดนี้เขาก็สิยุบนักเรียนน้อยเขาก็ยุบ
เออ
แม่น
เขาเขาโทษนี่โทษสาธารณสุขนี่ล่ะ
มันสิบ่รับครูล่ะ
บ่
เออ
ว่า โทษว่า
โทษสาธารณสุขว่าให้ทำไม่ให้คนมีลูกมียานี่
<chuckles>
ให้กินยาคุมนู่นนี่นั่นเนาะ
ยานั่น ยาคุมแล้วก็
ยาคุม ฉีดยาคุม
เออ
อืม
ก็ลูกอย่างน้อยก็เอาสอง
เออ
อืม
หรือสาม
อืม
คันเอา
สองก็ไปไปตายก็ไม่มี
ผู้เดียวแล้วก็
บัดนี้คนคนก็เริ่มแต่งงานน้อย
หลายคน
เริ่มอยู่คนเดียว
คนก็
บ่ว่าแต่ผู้ชายผู้หญิง
แม่นแม่นแม่น
เขาก็
ไม่มีก็
ก็เริ่มแต่งงานน้อย
ได้
มื้อนี้ก็แต่งงานก็สูงอายุแต่งก็บ่ได้ลูก
ได้สองคนตายไปแต่สองคนก็ไม่มีอีก
อืม
นี่แหละครูอ้อยนี่แหละเพิ่นอยากได้ลูก
ค่ะ
อยากลูกพ่อใหญ่ฝนนี่นะ
นี่เป็นแพทย์แผนไทยอำเภอขุนหาญนะคะ เรียกประชุม เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับแม่หมอพ่อหมอพื้นบ้านของอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษจ้ะ แต่ก็ยังมีมายังไม่ถึงเวลาคนยังไม่เยอะจ้ะ เยอะอยู่